มีการส่งทหารเกาหลีเหนือเข้าไปเหรอ สามพัน คน จุดอ่อนของยูเครนเนี่ยก็คือเรื่องที่เขาแทบไม่มีทรัพยากรทางด้านอาวุธกระสุนทุกนัดที่ยูเครนต้องใช้อาวุธทุกชนิดต้องพึ่งพาจากนอกประเทศ รัสเซียเองเป็นมหาอำนาจนะครับที่สะสมอาวุธอะไรเอาไว้เป็นอันดับต้นๆของโลกในขณะที่ตัวยูเครนเองซึ่งถูกแยกออกมาเนี่ยแทบจะไม่มีอาวุธอะไรเลยนี่คือสามปีของการยันกันอยู่ รัสเซียเนี่ยมีพรมแดนติดกับเกาหลีเหนือนะไอ้ตรงเนี้ยมันอธิบายว่าทำไมเขาถึงเชื่อมโยงกันถ้าเป็นทางบกก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตรส่วนทางน้ำก็มีพรมแดนที่เชื่อมกันอยู่ตรงนั้นนะประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรเอาตัวเลขกลมๆถ้าจะบอกว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านกันไปมาหาสู่กันผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะว่าบ้านเขาติดกันแล้วความสำคัญที่สุดก็คืออุดมการณ์เขามันออกไปในแนวเดียวกันเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นชาติที่เก่งอีกชาติหนึ่งนะครับในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์วันดีคืนดีคิมจองอึนก็สั่งยิงจรวดเขาไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ความผูกพันที่มีอยู่นะครับในระหว่างรัฐต่อรัฐเนี่ย โดยเฉพาะปูตินครับกับคิมจองอึนเนี่ยซึ่งเขาเจอกันเขาก็กอดกันทุกทีเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไปได้
งาน Follow the Future สองพันยี่สิบสี่ เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ซื้อบัตรได้ที่ ซิป Event
วันนี้เองเนี่ยเราเห็นข่าวของสหรัฐก็ออกมายืนยันนะครับว่าทางเกาหลีเหนืออาจจะส่งทหารเข้าร่วมกับทางรัสเซียด้วย ตรงนี้ท่านคิดว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญไหมครับของสงครามรัสเซียยูเครนจะตึงเครียดมากขึ้นขนาดไหนไหมครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางรายการนะครับที่ให้เกียรติชวนผมพูดคุยกันตรงนี้ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะเรื่องที่ ข้อแรกเนี่ยที่ตั้งประเด็นที่จะคุยกันเรื่องรัสเซียยูเครนเนี่ย เผลอแป๊บเดียวนะครับนี่จะสามปีแล้วนะครับเนี่ย จะสามจะครบสามปีแล้วแล้วก็กำลังจะเข้าฤดูหนาวครั้งที่สาม นะครับที่เราล้อกันเสมอว่า winter is coming เพราะว่าหน้าหนาวใน พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันเป็น หนาวสังหารนะครับผมใช้คำนี้ มันหนาวตายนะครับมันเป็นภาระคือมันเป็นภาวะที่ทุกข์ทรมานมาก สามปีผ่านไปนะครับมีการสูญเสียมหาศาล กลับไปตั้งหลักให้ดีตรงนี้นะครับเมื่อเกือบสามปีที่แล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่ากองทัพของรัสเซียนับแสนเนี่ยรุกเข้าไปในดินแดนยูเครน นะครับ นี่คือจุดตั้งต้น เพราะว่าสามปีมาแล้วเดี๋ยวมันลางเลือนมาไม่รู้ใครทำไมถึงรบกันนะครับเอาตั้งหลักตรงนี้ก่อนรัสเซียรุกเข้าไปในยูเครนทางด้านตะวันออกของยูเครนแล้วก็จากทางเหนือ ผ่านเบลารุสแล้วก็ลงมาทางใต้นะครับเพื่อจะเข้าตีเคียฟ เอาละครับสถานการณ์มีรุกมีรับนะครับ นี่เราตั้งหลักกันตรงนี้ ตัวละครนะครับก็จะมียูเครนกับรัสเซียเป็นหลัก ซึ่งถือว่ายูเครนเนี่ยเคยเป็น ส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต นะครับแล้วก็มาแยกออกมาเป็นประเทศต่างๆอีกสิบห้าประเทศด้วยกันตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้มือกัน นะครับว่าใครทำอะไรยังไงอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไง สิ่งที่ผ่านมามีแต่ความสูญเสีย นะครับเราก็ติดตามข่าวมา ผมเองแล้วก็ผมก็คิดว่านะครับคุณโซ่เองก็คงได้ทำข่าวตรงนี้มา ภาพที่น่าสะเทือนใจนะครับขอพูดตรงนี้เสียก่อน เพราะว่าก็คือความสูญเสียนะครับของฝ่ายทหารเองแล้วก็ประชาชนซึ่ง มันเป็นภาพที่น่าอนาถนะครับต้องพูดจริงๆว่าประชาชนที่ ได้รับ เคราะห์กรรมนะครับทั้งเสียชีวิตทั้งบาดเจ็บแล้วก็จะต้องกลายเป็นผู้อพยพ นะครับตัวเลขไม่ต่ำกว่าสิบล้านคน สำหรับชาวยูเครนนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่ผ่านไป สิ่งที่ผมย้ำเสมอแล้วก็บอกกับพวกเรา นะครับคุยกันตรงนี้ก็คือ จุดอ่อนของยูเครนเนี่ยก็คือเรื่องที่เขาแทบไม่มีทรัพยากรทางด้านอาวุธ นะครับทรัพย์ยูเครนเนี่ยมีความร่ำรวยทางด้านเอ่อเรียกว่าทางเกษตรกรรม เขาได้ชื่อว่าเป็นตะกร้าขนมปัง ของยุโรป คำนี้เพราะมากนะครับ ตะกร้าขนมปังของยุโรปนั่นหมายความว่าเขาผลิต พืชผลทางการเกษตรเนี่ยออกมาเลี้ยงยุโรปนะครับเขามีโรงไฟฟ้าปรมาณู นะครับ ที่ตั้งไว้ตั้งแต่สมัยอยู่กับสหภาพโซเวียตนู่นนะแล้วก็พลังงานไฟฟ้าของเขาเนี่ยเลี้ยงยุโรป อันที่สามที่เราอาจจะไม่ค่อยทราบกันนะครับ ในดินแดนของยูเครนทางฝั่งตะวันออกนะมันมี rare earth นะครับแร่หายาก ที่วันนี้โลกกำลังแย่งกันเพื่อเอาไปทำเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ แม้กระทั่งชิ้นส่วนต่างๆอะไรของโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือคุณค่านะครับ สิ่งที่ รัสเซียต้องการได้แล้วก็ น่าจะเป็นสิ่งที่หวังจากสงครามในครั้งนี้ครับ สิ่งที่ผมวนอ้อมแม่น้ำทั้งห้ามาเนี่ยนะครับเพื่อจะบอกว่า เมื่อกี้เนี่ยที่พูดค้างไว้ก็คือรัสเซียเองเอ่อ เป็นมหาอำนาจนะครับที่สะสมอาวุธอะไรเอาไว้เป็นอันดับต้นๆของโลก ในขณะที่ตัวยูเครนเองซึ่งถูกแยกออกมาเนี่ย แทบจะไม่มีอาวุธอะไรเลย นั่นก็คือแปลว่า สิ่งที่กระสุนทุกนัดนะครับที่ยูเครนต้องใช้อาวุธทุกชนิด ต้องพึ่งพาจากนอกประเทศ นั่นก็หมายความว่า สหรัฐนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำนะครับของกลุ่มนาโต้ ที่อยู่ในยุโรปนั้นก็เป็นคนที่ถือธงนำ ที่ทำให้กลุ่มนาโต้ซึ่ง เรียกว่า ไม่มีบทบาทอะไรเลยมาประมาณสักสี่สิบปีเนี่ย นะครับกลับฟื้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นจุดอ่อนของยูเครนเนี่ยก็จะอยู่ตรงที่ว่า ผู้นำเนี่ยซึ่งก็ทำงานได้ดีนะครับผมต้องชม ใครจะไปว่าเขายังไงก็แล้วแต่เขาเป็นประธานาธิบดีที่ผู้ที่ประชาชนเลือกขึ้นมาแล้ว เขาก็คือเซเลนสกี้ที่ตระเวนนะครับ ทำงานทางด้าน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปขอ นะครับขออาวุธทุกชนิด แล้วในที่สุดก็ได้ทุกอย่างมา นี่คือสามปี นะครับของการยันกันอยู่นะครับในขณะที่เอาละครับ เมื่อกี้นี้คุณโซ่ตั้งประเด็นนะครับว่า เออเฮ้ยมีการส่งทหารเกาหลีเหนือเข้าไปเหรอ สามพัน คน ตรงนี้มันมีเหตุผลครับ ผมอยากจะพูดแบบในมุมของทหารนะครับว่าสามปีที่รบกันมาเนี่ย เอาเป็นว่าตัวเลขนะครับตัวเลขที่เขาพูดกันนะครับว่าทางรัสเซียเนี่ยสูญเสียทหารไปประมาณสัก หกหมื่น นะครับ หกหมื่น นาย อาวุธกระสุนอะไรอีกมหาศาลเรียกว่ามันยุบไปจากคลัง นะครับคลังที่เคยมีอยู่เช่นเดียวกันนะครับทางยูเครนก็คงสูญเสียหลายหมื่นเหมือนกัน เหตุผลที่พูดได้ตรรกะของมันก็คือว่า รัสเซียเองก็ต้องการ การหนุนเนื่อง นะครับ อาวุธ กระสุนที่อยู่ในคลังทั้งหลายเนี่ยมันก็พร่องไป นะครับอันนี้เป็นธรรมดานะครับเหมือนสินค้าอยู่ในคลังนะครับเมื่อเอาออกไปใช้อะไรต่างๆมันพร่องไป พอจะพูดได้หรือว่าพอจะอนุมานได้ว่ารัสเซียเขาก็ไม่ใช่ตัวคนเดียวในโลกนี้นะครับ คุณโซ่ทราบไหมครับว่ารัสเซียเนี่ยมีพรมแดนติดกับเกาหลีเหนือนะ
อืม
ไปดูแผนที่ให้ดีนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันอธิบายว่าทำไมเขาถึงเชื่อมโยงกันนะครับผมได้จดเอาไว้นะครับแล้วก็ไปค้นหาข้อมูลมาเพื่อจะมาเล่าให้พวกเราฟังกันเนี่ยเกาหลีเหนือกับรัสเซียเนี่ยมีพรมแดนติดกันถ้าเป็นทางบกก็ประมาณ
ครับ
สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตร นะครับ สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตร ส่วนทางน้ำก็มีพรมแดนที่เชื่อมกันอยู่ตรงนั้นนะประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรเอาตัวเลขกลมๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านกัน ใช่เลย ไปมาหาสู่กัน ถ้าเขาจะมีความสัมพันธ์ต่อกัน นะครับ ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะว่าบ้านเขาติดกันแล้วความสำคัญที่สุดก็คืออุดมการณ์เขา มันออกไปในแนวเดียวกัน นะครับรัสเซียกับเกาหลีเหนือเนี่ยเขาผูกพันกันมานานนะครับแล้วก็ มีไอ้วิสัยทัศน์นะครับมี แนวทางในการปฏิบัติ ต่อเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยออกมาในแนวเดียวกัน แปลว่านะครับหรือพอจะอนุมานได้ว่าถ้า วันนี้ถ้ามีคนบอกว่าเอ้ย รัฐเกาหลีเหนือส่ง ทหารเข้าไปยังรัสเซียใช่ไหมเนี่ย นี่ไงครับคือคำตอบ ของพร่องไปนะครับผมคิดว่านะครับความเป็นไปได้สูงสุดเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่า เกาหลีเหนือเนี่ยเป็นชาติที่เก่งอีกชาติหนึ่งนะครับในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ไฮเทคนะครับ วันดีคืนดีคิมจองอึนก็สั่งยิงจรวดนะครับเดี๋ยว อาทิตย์โน้นยิงอาทิตย์โน้นยิงนะครับเขาไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ความผูกพันที่มีอยู่นะครับในระหว่างรัฐต่อรัฐเนี่ยโดยเฉพาะปูติน นะครับกับคิมจองอึนเนี่ยซึ่งเขาเจอกันเขาก็กอดกันทุกทีเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นไปได้ นะครับไม่ไม่ได้เกินเลยอะไรเลยอันที่หนึ่ง ส่งเรื่องของอาวุธ นะครับที่เกาหลีเหนือ มีพร้อมพรั่ง นะครับพอเพียง ที่จะ ให้กับ ลูกพี่ นะครับคือรัสเซียขณะนี้ซึ่งกำลังขาดแคลนอันที่สอง เรื่องของทหารเนี่ย ถ้าจะพูดไปแล้วตรงนี้เนี่ย ก็เป็นไปได้นะครับถ้าจะบอกว่าเอ้ยไอ้สามคน สามพัน คนเนี่ยนะครับที่ไปเห็นมาเนี่ยมีภาพถ่ายดาวเทียมส่งมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าจะบอกว่าไปฝึกร่วม ซึ่งก็ฟังได้ ใช่ไหมครับถ้าจะพูดให้มันดูดีนะครับว่าเออไม่มีอะไรและข่าวที่ผมได้ไปเจาะมาเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะบอกว่า เอ่อเป็นเจ้าหน้าที่ทางเทคนิค นะครับเข้าไปช่วยโดยเฉพาะเป็นเหล่าทหารช่าง ซึ่งมีความชำนาญพิเศษในเรื่องนั้นเรื่องนี้ พยายามที่จะบอกว่าไม่ได้เข้าไปทำการสู้รบนะ อะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับจะพูดมีวาทกรรมยังไงก็แล้วแต่ นะครับถ้า วันนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้ว เรื่องที่เกาหลีเหนือส่งทั้งอาวุธและทหารเข้าไป นะครับในยามนี้ผมก็เชื่อว่า ในฐานะที่เขาเป็นเพื่อนบ้านกัน มันซื้อใจกันแล้ว นะครับซึ่งวันนี้รัสเซียเองก็ ถูกสังคมโลก โดดเดี่ยวนะครับแซงชั่นในหลายๆเรื่อง วันนี้เพื่อนในยามยากผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและค่อนข้างที่จะให้น้ำหนัก นะครับว่าเป็นไปได้ทีเดียว ข้อสำคัญที่สุดเนี่ยชวนคุยต่อไปเลยนะครับตรงนี้ว่า ดีไม่ดีนะครับถ้าเขาทำต่อเนื่องไปอะไรไปเนี่ยตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ ที่สำคัญอีกนิดหนึ่งเอามาเติมกันตรงนี้ก็คือ รัสเซียก็กำลังประสบปัญหาอยู่เหมือนกันในเรื่องของการไปเกณฑ์เอาผู้คน มาอยู่ในกองทัพ นะครับเรื่องนี้เนี่ยปูติน ดำเนินการมาเป็นข่าวมาตลอดนะครับว่าจะต้องเกณฑ์ทหารเพิ่มอีก สองแสน
อืม
เพื่อเอามาเติม ในทั้งสงครามแล้วก็ในยามปกติ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ได้ข่าวกันอยู่แล้วคุณโซ่คงได้ข่าวนะครับเรื่องของมีข่าวว่าเด็กหนุ่มในรัสเซียหนีออกนอกประเทศ นะครับ รวมทั้งบ่ายเบี่ยงที่จะเข้าไปสู่กองทัพ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าบอกว่าเออ ถูกที่ถูกเวลาเกาหลีเหนือมานะครับไม่ถึงกับมาเติมให้เต็มหรอกนะครับแต่หมายความว่ามาเป็นส่วนหนึ่ง ในจังหวะเวลาที่มันขาด นะครับผมก็เชื่อว่าตรงนี้ ผมค่อนข้างจะให้น้ำหนักนะครับว่าเป็นไปได้แล้วด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับที่จะหยุดความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียได้ตรงนี้
อืมครับผมเอ๊ะอย่างงี้ท่านมองว่าการการออกมาของสหรัฐในรอบนี้เนี่ยเป็นเป็น ท่านท่านมองท่าทีของสหรัฐยังไงบ้างสำหรับเอ่อภาพของความขัดแย้งของ รัสเซียและยูเครนอันนี้ทางสหรัฐเองจะก้าวเข้ามา เป็นมีบทบาทมากขึ้นกับกับสงครามในสมรภูมินี้มากน้อยขนาดไหนไหมครับท่าน
สามปีที่แล้วนะครับตั้งแต่สามปีที่แล้วที่ผมบอกกับคุณโซ่นะครับตั้งแต่รัสเซียบุกเข้าไปในยูเครนเนี่ย คนที่ ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ถือว่าส่งเสียง แล้วก็ปลุกชาติต่างๆในนาโต้ขึ้นมาคือสหรัฐ นะครับเพราะว่าสหรัฐกับยูเครนเนี่ยเขาก็เกื้อกูลกันมา ข้อสำคัญที่สุดเนี่ยครับ เอาเป็นว่า ถ้า ยูเครนเนี่ยนะครับ ถูกรังแกจากรัสเซียซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่ เอาเป็นว่า คู่เอ่อเป็น เป็นคู่สงครามนะครับหรือว่ามีความขัดแย้งกับสหรัฐเนี่ยสหรัฐไม่ลังเลแล้วครับที่จะกระโดดมาช่วยยูเครน ตรงนี้เพราะฉะนั้นตอบคำถามคุณโซ่นะครับว่า ตั้งแต่ วันแรกนะครับ day one จนกระทั่งวันนี้จะสามปีแล้วเนี่ยทุกลมหายใจ อยู่ที่สหรัฐหมด นะครับแล้วสหรัฐก็ประเคนให้ ชนิดที่เรียกว่าโอ้โห ผมเป็น โอเคครับเคยรับราชการทหารมาก่อนแล้วก็ติดตามนะครับข่าวว่าสภาคองเกรสสหรัฐให้นะครับอนุมัติให้เท่านี้นะครับอีกพันล้านเหรียญ สองพันล้านเหรียญอะไรต่างๆเหล่านี้ จนมีความรู้สึกว่าโอ้โหนี่ให้กันถึงขนาดนี้เลยเชียวเหรอ ซึ่ง บอกได้เลยครับว่าสหรัฐ นะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้นำของเนโตเนโตมีทั้งหมดสามสิบกว่าชาติเนี่ยนะครับ และชาติอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขามีอังกฤษ มีฝรั่งเศสนะครับมีอิตาลี นะครับมีเยอรมัน นะครับรวมทั้งโปแลนด์เนเธอร์แลนด์คุณโซ่ต้องอันนี้คง คงจำได้นะครับหรือว่าคงได้ข่าวมาแล้ว ชาติต่างๆในนาโต้เนี่ย รุมนะครับ มอบอาวุธชนิดที่ว่าโลกตะลึงให้กับยูเครน พอจำได้ไหมครับมันคือเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับที่ ถึงเป็นแก้วตาดวงใจ ที่ยูเครนร้องขอมาตลอด ผมเองเนี่ยที่ติดตามข่าวนะครับแล้วก็อ่านคนนู้นคนนี้เข้ามานะครับบทความอะไรต่างๆที่ว่าไม่มีทางใครก็จะไปให้นะครับ แก้วตาดวงใจนะครับ เอฟ สิบหก เนี่ย มันคืออาวุธที่เหนือชั้นทีเดียวและในที่สุดเนี่ยวันนี้ยูเครนได้แล้วนะครับ หลังจากที่ไปแอบฝึก นะครับอเมริกาก็เอานักบินยูเครนไปฝึกให้ในอเมริกาแล้วก็บางส่วนก็เข้าไปฝึกนะครับในยุโรปนั่นแหละ นะครับแล้วประเทศที่ให้ มาหนึ่งฝูงแล้วขณะนี้ถึงแล้วเดี๋ยวยูเครนแล้วเนี่ยก็คือเนเธอร์แลนด์ ให้ เอฟ สิบหก แต่ก็เป็นของที่เขาใช้แล้วนะครับเอามา นี่คือสหรัฐนะครับบวกด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับประเทศต่างๆที่ลงขันกัน เข้ามาช่วยยูเครน จึงทำให้ยูเครนอยู่มาได้ถึงวันนี้ถึงปีที่สาม นะครับแต่ก็ยังยักแย่ยักยันกันอยู่นะครับทหารที่อยู่ในแนวรบเนี่ยวันนี้ก็ยังยันกันอยู่ ครับซึ่งซึ่งทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ที่บอกกับ คุณโซ่ว่า สหรัฐมองอย่างไร สหรัฐไม่ได้มองสหรัฐช่วย ช่วยเต็มพิกัด ครับ ถ้าวันใดที่สหรัฐหยุดช่วยเนี่ย วันนั้น ยูเครนนะครับจะราบเป็นหน้ากลอง ซึ่งสหรัฐจะไม่มี ตอบคำถามตรงนี้ชัดๆสหรัฐจะไม่ปล่อย ให้ยูเครนนะครับอยู่ภายใต้ อิทธิพลหรือว่าแพ้สงครามในครั้งนี้ รวมถึงประเทศต่างๆในยุโรปด้วย วันนี้ตื่นกันหมดนะครับตั้งแต่ประเทศนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กนะครับในย่านโน้นนะครับในย่าน บอลติก รัฐต่างๆเนี่ย รวมทั้งประเทศที่อยู่ทางตะวันตกนะครับหมายความว่าถ้ารัสเซียทะลุยูเครนเข้าไปได้เนี่ยนะครับ มันจะไปทะลุที่โปแลนด์ วันนี้โปแลนด์ก็เต้นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับว่าถ้ากองทัพรัสเซียทะลุแนว ยูเครนมาเนี่ยมันจะมาเจอกับโปแลนด์ เพราะนั้นชาติต่างๆเหล่านี้ครับ ในยามเนี้ย เขาได้ลงขันกัน นะครับแข็งขันมาก ทั้งเรื่องของเอ่ออะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะช่วยยูเครนตรงนี้ แล้วก็เรื่องสำคัญเลยที่ผมเรียนคุณโซ่ไว้เลยตรงนี้นะครับเพราะว่าถือถือโอกาสอธิบายตรงนี้เสียเลย ท่าทีของสหรัฐในขณะนี้ รออีกสองอาทิตย์ ที่จะเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับห้าพฤศจิกายน วันนี้ทั้งคุณกามาลาแฮร์ริสแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ ถูกสปอตไลท์ของโลกส่อง นะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยถ้าใครขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ในวันที่ห้าพฤศจิกเนี่ยนะครับพอจะรู้เรื่องรู้ราวกันแล้วใครเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเพราะสองคนเนี่ยมีท่าที ต่อสงคราม ยูเครนรัสเซียต่างกัน นะครับซึ่งทรัมป์ก็มีแนวทางหนึ่งนะครับ คามาลาแฮร์ริสก็มีอีกแนวทางหนึ่งเพราะฉะนั้นสองคนเนี่ย กำลังพูดกับประชาชนอเมริกัน นะครับในแนวทางของตัวเอง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเรื่องของสงครามเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ถูกนำมาหาเสียงด้วย ถ้า คนใดนะครับที่โอเคริพับลิกันกับเดโมแครต ถ้าพูดถูกใจคนอเมริกันและคนอเมริกันเลือกคนนี้เนี่ยนี่คือจุดเปลี่ยนของสงคราม อีกครั้งหนึ่ง ครับมันโยงใยกันอย่างไม่น่าเชื่อ แต่มันเป็นความจริงครับโลกทั้งโลก พูดตรงกันหมดว่า สงครามไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลนะครับในวันนี้กับ เลบานอนนะครับกับฮามาสกับอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดและอีกสมรภูมิหนึ่งก็คือที่ รัสเซียยูเครน สองสมรภูมิเนี่ย มีตัวแปรที่สำคัญ อีกประมาณสองอาทิตย์ จะรู้นะครับ ถ้าพูดภาษา <laughs> สนุกสนุก เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่านะครับ เพราะว่าถ้าผู้นำสองคนเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ต่างกันเนี่ยมีวิธีการเนี่ยเขาบังคับวิถีได้ครับตรงนี้